เมื่อเร็วๆนี้ รถไฟท่องเที่ยวชั้นประหยัดขบวนแรกของภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ออกเดินรถจากเมืองเฉิงตู เมืองเอกของมณฑลเสฉวน นับเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าการรถไฟจีนมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอีกก้าวสำหรับการสร้างสรรค์ตลาดท่องเที่ยว ส่งเสริมการบริโภคทางการบริการ และสนองความต้องการด้านการเดินทางที่นับวันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น รถไฟขบวนนี้เดินทางออกจากสถานีรถไฟอันจิ้งของนครเฉิงตู ไปยังแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเขตปกครองตนเองอุยกูร์ซินเจียง ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ที่ห่างกันหลายพันกิโลเมตร พร้อมผู้โดยสาร 890 คน ระหว่างการเดินทางในเขตซินเจียงเป็นเวลา 16 วัน จะเดินรถผ่านเมืองอีหนิง อำเภอคู่เชอ เที่ยวหมู่บ้านเหอมู่ ทะเลสาบเทียนฉือ ในบรรดาผู้โดยสารเหล่านี้ มีนักท่องเที่ยวที่มีอายุมากกว่า 60 ปี จำนวน 725 คน คิดเป็นกว่า 83% ของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมด